มากตเม ธัมมา กุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปปันนังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาปารามนังวาธรรมารามนังวายังยังวาปนราปตัสมิงสมัยเยปัสโส โหติอวิกเข โปโหติเยวาปนตัสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปติจสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศล ปัญจ ขันธารูป ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตัสสะกตโม รูป ขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจ ตังวาปหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวา นางวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทคาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิเปตวาอายังวุจติรูป ขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตั งชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติเกตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปธัมโมอกุปธัมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุราคณภาโพปุถุชโนโคตรภูปโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเลทิโตอรหะอรหัตตายปฏิปันโน บุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาตปริมาเทนะติอามันตายโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาตปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเป ชานาหิเนขหังหันจิปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาตปรมาเทนะเตนวัตเรวัตตาเปโยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจฉิกาตปรมาเทนาติเมโช เยเกกิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมูลาเยวะปนกุศลมูลาสัมเพเตธรรมากุศลเยเกกิกุศลธรรมาสัมเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัมเพเตธรรมากุศล เหตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนานันปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย